มื้อนี้สิพามาทอดข้าว <laughs> นี่ ผู้ใดบ่เคยทอดข้าว มันคล้ายๆ ข้าวจี่นะ แต่เราจะเอามาทอดนะคะ แต่ว่าต้องเอาข้าวเหนียวนะคะ นี่เลยค่ะ เอาประมาณนี้ พอดีอิ่มนะ ทอดข้าวกินตอนเช้าๆ รู้สึกว่าตื่นเช้ามาหิวข้าว <laughs> นะคะ ก่อนเฮาสิทอดนะคะ เอาเกลือนะคะ โรยข้าวเหนียวจักหน่อยๆ นะ เนี่ย โอ้ย มันนัวๆ เนาะ ทอดนะคะ แล้วก็จะบีบแบบนี้ อย่างนี้ อย่างนี้เลย <laughs> นี่ เดี๋ยวเราก็จะไปทอดเนาะ เอาบีๆ ให้มันบางๆ นะคะ บางจักหน่อยนึง ในการทอดนะคะ เดี๋ยวก็จะใส่ไข่เด้อค่ะเด้อ ใส่ไข่ เอาเสร็จจักหน่อยก่อน ลูกไตถามหานะ กินเป็นไหม <laughs> อ่ะ โอเคนะคะ ในการทอดเราก็จะมีไข่
ว้าว
ไข่ ตอกใส่เลย ปึ้ง ไข่หนึ่งฟอง ตีไป เวลาเราทอดสุกอะค่ะ จะค่อยเอาใส่ แต่ว่าเราตีไว้ซะก่อนเนาะ ตีให้ไข่แตก แตก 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 สายทั้งไข่ สายทั้งนม เว้าเล่นเด้อจ้าเด้อ เอาไปเฮ็ดกินได้เด้อจ้าเด้อ กินง่ายๆ ยามเช้าๆ ข้าวเหนียว คือช่วงนี้หลายๆ คนอาจสิบ่มักจี่ บ่มีข้าวจี่ เฮาก็ทอดเอาเนาะค่ะ นี่ เดี๋ยวเราไปตั้งแก๊สกันเลยจ้า รอให้หม้อเดือด เดี๋ยวเราก็จะเอาลงนะคะ เวลาทอดต้องขยับบ่อยๆ เด้อค่ะ ต้องขยับบ่อยๆ เพราะว่ามันจะติดกระทะ เราทอดเริ่มได้ที่นะคะ หน้าตาเป็นสีเหลืองแล้วนะคะ เราก็จะเตรียมเอาไข่นะคะ ที่เราเตรียมไว้นะคะ เอามาใส่จ้ะ เอามา บางคนบ่มักใส่ไข่ก็บ่เป็นหยังเด้อจ้า ทอดเหลืองๆ แบบนี้แล้วก็กินได้คือกันจ้า แต่ว่ามื้อนี้นะคะ น้องสวยจะใส่ไข่จ้านะคะ จะได้มีวิตามินด้วยนะคะ มีประโยชน์ต่อสุขภาพด้วย เอาใส่แบบนี้เลยจ้านะคะ เอาใส่ให้ทั่วนะจ๊ะ ไข่หน่วยหนึ่งนี่คือได้เลยจ้ะ ใส่ให้หมดนะคะ สุกแล้วจ้า หน้าตาก็ประมาณนี้นะคะ พร้อมทาน มาเด้อจ้า กินนำกัน นี่แหละเขาเรียกว่าข้าวทอดเด้อจ้า บ่แม่นข้าวจี่ ทอดใส่ไข่เนาะค่ะ กินร้อนๆ ทั้งกินทั้งเป่าค่ะ <laughs> มันร้อนเนาะจ้ะ กินร้อนๆ นะคะ จะได้อร่อยนะคะ ไม่ต้องเย็นแล้วมากินเด้อจ้า เพราะว่ามัน
ร้อนๆ
มันจะแข็งนะคะ กินแบบนิ่มๆ ค่ะ กินตอนร้อนๆ ขอบคุณเด้อจ้า เอาไปเฮ็ดกินได้เด้อจ้า ขอบคุณที่รับชมนะคะ บ๊ายบายค่ะ